สวัสดีครับ นักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เออสำหรับการปฐมนิเทศชุดวิชา หนึ่งห้าสองสามหนึ่ง หลักวิชาชีพนิเทศศาสตร์ ในครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์ต้องการให้นักศึกษาได้ ทำความเข้าใจถึงตัวรายละเอียดของเนื้อหาชุดวิชา รวมไปถึงเรื่องของกิจกรรมการเรียนการสอน และก็การประเมินผลนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตชี้แจงนักศึกษาก่อนว่าหลักสูตรที่นักศึกษากำลังศึกษาตอนนี้เป็นหลักสูตรปรับปรุงใหม่นะครับเป็นหลักสูตรที่เรา ในนามของสาขาวิชานิเทศศาสตร์ต้องการจะให้เนื้อหาของหลักสูตร แล้วก็เนื้อหาของชุดวิชามันมีความทันสมัยนะครับก็เลยปรับชื่อหลักสูตรใหม่เป็นหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิตแขนงวิชาการสื่อสารดิจิทัล นะครับแล้วชื่อชุดวิชาที่นักศึกษาจะศึกษาในวิชานี้ก็คือเดิมจะชื่อว่าความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสื่อมวลชนนะครับก็จะปรับชื่อวิชาเป็น หลักวิชาชีพนิเทศศาสตร์นะครับซึ่งชุดวิชานี้ก็ถือเป็นชุดวิชาที่อยู่ในโหมดวิชาแกนนะครับ เเนื้อหาที่ปรับปรุงในหลักสูตรใหม่นี้นะครับก็จะมีหลายชุดวิชาเลยนะครับ เจตนาก็คือต้องการให้นักศึกษาได้รับเนื้อหาได้รับความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาที่มันมีความทันสมัยนะครับมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น แล้วก็ประการสำคัญก็คือต้องการให้ เนื้อหาที่นักศึกษาได้รับเนี่ยมันมีความสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานในยุคปัจจุบันนะครับ ทีนี้นอกเหนือจากตัวเอกสารการสอนนะครับที่นักศึกษาจะได้รับแล้วเนี่ย ทางสาขาวิชาก็ได้ทำเอกสาร การสอนฉบับเพิ่มเติมหรือที่เราเรียกกันว่า supplement เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาจะได้ ศึกษาจากเอกสารการสอนนะครับฉบับปกติแล้วก็เอกสารการสอนฉบับเพิ่มเติมที่เราเรียกว่า supplement นะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของชุดวิชาหลักวิชาชีพนิเทศศาสตร์ก็ต้องการให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจ ในหลักวิชาชีพนิเทศศาสตร์นะครับ ประการที่สองต้องการให้มีความรู้ความเข้าใจในพื้นฐานเกี่ยวกับธรรมชาติของสื่อ พัฒนาการ บทบาทหน้าที่ รวมถึงอิทธิพลของสื่อ โดยโดยเฉพาะในยุคดิจิตัลนะครับ ประการที่สามต้องการให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับ การเผยแพร่นะครับซึ่งยุคปัจจุบันที่เราเรียกว่ายุคดิจิตอลเนี่ยมันมีระบบกลไกการเผยแพร่ช่องทางใหม่ๆอีกมากมายนะครับ ในการพัฒนาปรับปรุงชุดวิชาหลักวิชาชีพนิเทศศาสตร์ก็ได้เติมเนื้อหาให้มันมีความทันสมัยขึ้นโดยเฉพาะเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่ แล้วก็เรื่องของการประยุกต์ไปใช้ในวิชาชีพนะครับ สำหรับคำอธิบายชุดวิชาของหลักวิชาชีพนิเทศศาสตร์ก็จะประกอบไปด้วยธรรมชาติของสื่อนะครับภูมิทัศน์สื่อเทคโนโลยีการสื่อสารพัฒนาการบทบาทหน้าที่อิทธิพลนะครับหลักวิชาชีพหลักการสื่อสารมวลชนทั้งด้านวารสารศาสตร์นะครับวิทยุโทรทัศน์ภาพยนตร์โทรทัศน์ การสื่อสารองค์กรนะครับแล้วก็หลักการโฆษณาประชาสัมพันธ์รวมไปถึงเรื่องของการบูรณาการการหลอมรวมสื่อการผลิตเผยแพร่แล้วก็จริยธรรมและประการสำคัญก็คือจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อในยุคดิจิตัลนะครับ สำหรับการเรียนการสอนในชุดวิชาหลักวิชาชีพนิเทศศาสตร์ก็จะมีทั้งแผนกหนึ่งกสองนะครับกหนึ่งก็จะคล้ายๆชุดวิชาอื่นๆที่เรานักศึกษาก็จะได้รับเอกสารการสอนสิบห้าหน่วยนะครับเป็นสื่อหลัก ทีนี้ถ้าเกิดนักศึกษาลงแผนกสองก็จะต้องเอ่ออะไรมีโอกาสจะได้รับการสอนเสริมเก็บเก็บคะแนนแล้วก็ที่เหลือก็เป็นการสอบปลายภาคนะครับไม่ได้อ่านเอกสารการสอนอย่างเดียวนะครับจะมีการสอนเสริมด้วย สำหรับการการจัดการเรียนการสอนออนไลน์สมบูรณ์แบบนี้นะครับก็มีแนวคิดของมหาวิทยาลัยจะต้องการปรับแต่งแปลงโฉมและของมสธให้ให้ชุดวิชาระดับปริญญาตรีเนี่ยเป็นการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์แบบสมบูรณ์แบบนะครับ เอ่อ ในในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์แบบสมบูรณ์แบบนี้นะครับก็มีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่ห้า ห้าองค์ประกอบองค์ประกอบแรกก็คือเอกสารการสอนเนี่ยครับเราก็จะใช้แทนที่จะเป็นเอกสารการสอนที่เป็นสิ่งพิมพ์ก็จะเป็นอีบุ๊กเป็นอิเล็กทรอนิกส์ ตำราอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็จะมีคลิปการสอนนะครับซึ่งเป็นสื่อเสริมนะครับมีทรัพยากรการเรียนรู้ภายนอกซึ่งอันนี้ก็ คณะกรรมการกลุ่มผลิตชุดวิชาก็จะหาทรัพยากรที่คิดว่าจะทำให้นักศึกษามีความรู้ที่สมบูรณ์เพิ่มขึ้นไปอีกมีความเข้าใจง่ายขึ้นนะครับและประการที่สี่คือทรัพยากรการเรียนรู้จากภายนอกที่มาจากสำนักบรรณสารนะที่ทางสำนักบรรณสารจะ ค้นคว้าหาเพิ่มเติมให้กับนักศึกษาได้ศึกษานะครับแล้วก็ประเด็นที่ห้าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญก็คือแบบประเมินตนเองก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับ สำหรับหน่วยการสอนสิบห้าหน่วยก็จะประกอบไปด้วยความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสื่อมวลชนนะครับระบบบทบาทหน้าที่ของสื่อนะสื่อสิ่งพิมพ์ภาพถ่ายภาพยนตร์วิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์สื่อใหม่สื่อสังคมออนไลน์ทฤษฎีสื่อสารมวลชนและสื่อใหม่ สื่อมวลชนกับสังคมอิทธิพลและผลกระทบของสื่อมวลชนการสำรวจและประเมินผลสื่อมวลชนจริยธรรมและกฎหมายสื่อมวลชนและการรู้เท่าทันสื่อนะครับทีนี้นอกนอกเหนือจากตัวเอกสารการสอนปกติแล้วก็จะมีเอกสารการสอนฉบับเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็เป็นเนื้อหาใหม่นะอีกหกตอนก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์สื่อในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดการหลอมรวมสื่อ วารสารดิจิทัลหลักการสื่อสารองค์การ การประชาสัมพันธ์การโฆษณาและก็แนวทางในการประกอบอาชีพและคุณลักษณะของนิเทศศาสตร์ ที่พึงประสงค์นะครับ ส่วนการวัดและประเมินผลของชุดวิชานี้นะครับในกรณีที่นักศึกษาลงแผนกนะครับนักศึกษาก็ต้องไปสอบไล่ประจำภาค นะร้อยคะแนนเลย นะสำหรับส่วนนักศึกษาที่ลงแผนขอนะครับแผนกสองนะครับ เอ่อก็จะได้จากการวัดผลจากการไปสอบไล่ประจำภาคหกสิบคะแนนนะซึ่งข้อสอบไล่ประจำภาคก็จะเป็นข้อสอบแบบปรนัยแปดสิบข้อแล้วก็ข้อสอบแบบอัตนัยสองข้อนะครับ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นการสอนเสริมเก็บคะแนนนะครับนักศึกษาที่ลงแผนกสองก็จะมีโอกาสได้รับฟังการสอนเสริมแบบเก็บคะแนนอีกสี่สิบคะแนนก็จะรวมเป็นหนึ่งร้อยนะครับนะก็จะมีทั้งการประเมินผลแบบชนิดที่เป็นกหนึ่งและกสองขึ้นอยู่กับนักศึกษาลงทะเบียนในแผนใด นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการอธิบายชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนในชุดวิชาหลักวิชาชีพนิเทศศาสตร์นะครับก็ขอฝากนักศึกษาว่าจะต้องอ่านเอกสารการสอนนะครับอาจจะเป็นรูปของเอกสารสิ่งพิมพ์หรือเป็นอีบุ๊กนะครับต้องอ่านให้ละเอียดรวมไปถึงอ่านเอกสารฉบับเพิ่มเติม supplement แล้วก็แบบประเมินผลตนเองก่อนเรียนหลังเรียนนะครับก็ขอให้นักศึกษาทุกท่านประสบความสำเร็จในการศึกษาชุดวิชาหลักวิชาชีพนิเทศศาสตร์นะครับ